ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Dead by Daylight โดยที่วันนี้เราจะมาเล่น David King โอเค perk เราก็จะไปตามนี้เลยนะ มี Die Hard นะ วงแหวน วงอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะนะ เซลสันลัก แล้วก็อันนี้คือผมชอบมากเลย แล้วผมก็เอากล่องพยาบาลไปด้วย เพราะว่าเวลาที่ช่วยเพื่อนปลดจากตะขอเนี่ยผมก็จะ ฮิวเพื่อนไวมากเนาะ เราก็จะเอาไป โอเค ไปหาห้องกันเลย โอเค ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เหลือผมคนเดียวด้วย แล้วก็กดเลย โอเค ก็มาอยู่กันในเกมกันแล้ว ฟาร์มโกวิน มีคนเอาด่านนี้มานะ เราเจอเพิ่งมีสองคนเลยนะเมื่อกี้ อ้าวผมว่าผมเจออีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเข้าไปไหนละ เพิร์กเสียวสำลังผมทำงานอยู่นะเมื่อกี้ โอเคเจอแล้ว โอเค ผมวิ่งแอบก่อนแล้วกัน เขาตามเพิงหมิ่นไปอยู่นะ โอเค เราอย่าไปยองครับ กลับมาปั่นต่อ เป็นหวัดนิดหน่อยนะตอนนี้ ทำอะไร อ๋อ เพิ่งหมิ่นเข้าไฟฉายมาก็ดีนะ เพราะว่า อย่างที่เมื่อกี้เขาทำนะ เขาส่องดูว่าเขาวาง ฆาตกรเขาวางไว้ตรงไหน เดินไม่ดีแล้วก็จ้าเอ๋แพ้ โอเค ผมวิ่งฉีกมาฝั่งนี้เลย ไอ้พวกตรงไม้เนี่ย ถ้าเจอฆาตกรตัวนี้พวกไม้นี่เล่นไม่ได้เลยนะครับ โอเค ฆาตกรอยู่ตรงนั้น พวกไม้เราจะเล่นยากมาก เพราะว่า ฆาตกรเขาจะวาง กับดักเขาไว้ วาง skill เขาไว้นะ ผมวิ่งไปนู่นเลยแล้วกัน เพราะว่า เพื่อนเขาเล่นอยู่เนาะ เอาพวกกลางเครื่องก่อนดีกว่า กลาง map ก่อน โอเค เฟื่องหมินที่ใส่ชุดสีชมพูน่าจะเล่นอยู่ เมื่อกี้สีฟ้าเขาแยกกับผมไปฝั่งนู้น เอ๊ะเขาอยู่แถวนี้แหละ โอเคเข้ามาแล้ว โอ้โทเทมไฟอยู่ตรงนี้เลยนะ โอเคเขาล่าผมนะ ผมรอเล่นกับเขาเลย โอเค โอ้โห แล้วลงห้องวีด้วย โอเคเขาวางไว้ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ โอ้โหกลางเลย โอ้โหเขากะไม่ให้ใครมาช่วยผมเลยนะเนี่ย เขาวางไว้ถึง4จุดเลยนะ โอ้ทุกคนตั้งหน้าตั้งใจปั่นกันมากเลย ไม่มีใครคิดจะลงมาช่วยผมจริงๆเหรอ Help me help me help me help me จะเข้าเฟส2แล้วเพื่อนๆ เราต้องวิ่งชิดขอบนะเพราะว่า เดี๋ยว ฆาตกรเขาวาง skill ไว้ เข้าเฟส2แล้วว่าโอ้โห คือโอ เควิ่งฉีก พวกตรงไม้เนี่ยเดินข้ามยากเพราะว่าเขาต้องวางไว้โอเคเขาวางไว้จุดนั้น โอเค กลับมาตั้งหลักก่อนแล้วกัน ไปไหมไปไหม ปล่อยปล่อยปล่อยผมเห็นโทเทมไฟอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอถ้าผมจำไม่ผิด โอเค เขาอาจจะวางไว้ตรงเครื่องก็ได้นะ โอ้ คือผม phase โอเคผม phase 2แล้วผมไม่อยากไปไหนแล้วไง โอ้โห ผมวิ่งไปเปิดประตูก่อนแล้วกัน คือผมเข้าเฟส2แล้วโดนแฝงครั้งเดียวแต่คือผมเข้าเฟส2แล้วไงผมก็เลยยังไม่อยากไป ช่วยเท่าไหร่ เพื่อนเจอโทเทมเราเปิดประตูแล้วเปิดไว้99ก่อนก็ได้นะ ดูหน้าเดวิดคิงดูชุดเลือด ผมจะเปิดไว้99นะยังไม่เปิดสุดให้เพื่อนเขาช่วยกันก่อน โอเค ผมว่าผมเจอโทเทมตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอเคมีคนแงะไปแล้ว เดี๋ยวผมบนนี่บล็อกให้ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้ได้ มา วิ่ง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  เพื่อนวิ่งไปทางไหนกันแล้วเนี่ย โอ้ยเฮีย ไปแล้วครับ โอ้ เล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เกมนี้แต่ก็ รอดมาได้ก็ถือว่าโอเค โอเคไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย